สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับนะพามาเจาะนะครับเจาะกระเบื้องเจาะยังไงไม่ให้แตกนะครับนะกระเบื้องเนี่ยเจาะพลาดก็แตกเลยนะครับนะทำยังไงตามผมมาเลยครับ
อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือสว่านกระแทกนะครับนะสว่านโรตารี่นะแล้วก็เรามาเลือกขนาดปุ๊กกับดอก นะครับ นะเช่นปุ๊กตัวนี้นะครับ จริงๆปกติเขาจะมีเบอร์ นะเบอร์เขียนอยู่ นี่นะครับ ถ้าไม่มีเบอร์นะครับ ไม่รู้นะครับ ให้ลองเทียบดู ให้ลองเทียบอย่างนี้นะครับ นะ เสร็จแล้วก็ใส่ นะครับไอ้โรตารี่นี้เขาจะมีล็อก เนี่ยตรงล็อกกระดันปุ๊บเลยนะเสร็จแล้วโหมดนะครับ โหมดที่ปรับนะ จะต้องเป็นโหมดเจาะธรรมดาก่อน นี่นะครับ เป็นรูปสว่านเฉยๆนะอย่าใช้โหมดค้อน อย่าใช้โหมดค้อนกระแทกค้อนเจาะนะไม่อย่างนั้นจะแตกโพะเลยทันทีเลยนะนะให้ใช้โหมดนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเจาะกันครับ
จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มเจาะกันเลยนะครับนะ ตอนแรกๆนะครับ ตอนแรกๆเจาะนี่ค่อยๆเลี้ยงก่อนนะฮะเลี้ยงเบาๆก่อนนะครับ เลี้ยงเบาๆอย่าเพิ่งออกแรงกดเยอะนะครับ กระเบื้องพื้นต่างกับกระเบื้องผนังนิดนึง ถ้ากระเบื้องผนังนี่จะเจาะลำบากที่สุดนะครับ เนื่องจากมันเปราะมากนะ แตกง่ายมากเลยนะครับ รองลงมาก็จะเป็นพื้นนะครับนะ ไอเราไม่พูดถึงแกรนิโต้นะครับ แกรนิโต้นี่แข็งมากนะ แกรนิโต้นี้พอดีขึ้นขยมยังไม่ลงเลยครับนะ เราก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเจาะนะครับใจเย็นๆนะนะบางทีกระเบื้องแค่สิบมิลนะครับ แต่ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะ จากนั้นนะครับ ปรับโหมดนะ ปรับโหมดเป็นกระแทกนะครับ นะ กระแทกเข้าไปเลยครับ หลังจากที่ทะลุกระเบื้องไปแล้วนะ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนปรับชัดๆอีกทีนะครับ นะนี่นะครับ ปรับโหมดเป็นโหมดเป็นรูปค้อนกับสว่านนะ แล้วก็วัดความยาวของปุ๊กนะ นี่นะครับ หรือใครจะเอาเทปพันไว้ก็ได้ครับ จะได้ไม่เจาะเกินนะ นี่ครับค่อยๆเลี้ยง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 ไปเลยนะครับ นะก็เรียบร้อยก็ใส่ปุ๊กครับ ใส่ปุ๊กก็เคาะเบาๆนะครับนะเคาะแรงก็แตกนะครับ อย่าพังมือเลยละครับนะ ผมเคยพังมือไปหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับนะ เราก็เก็บงานให้เรียบร้อยเก็บขี้ฝุ่นเก็บอะไรนะครับ ก่อนที่จะทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าสนใจสินค้านะครับนะสามารถช้อปปิ้งใน Shopee ได้เลยครับผม